คนเจอดิฉันและค้นพบดิฉันที่เซ็นทรัลพัทยาค่ะ เธอ เธอเป็นใครทำไมเธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันก็คุณลุงคนนี้เขาแบบ
แฟนคนปัจจุบันนี้เขาขี้หึงมา
ไม่เลยโอ้จหนูบางทีแบบกูอาจจะไม่สวยก็ได้
หรอ
กูอาจจะไม่สวยก็ได้
แล้วกระเป๋ากระเป๋าของที่ใช้ทุกวันนี้คือซื้อเองหรือเช่าหรือเช่า
ก็ซื้อเอง
<laughs> หมดเงินไปกับกล่องจุ่มจริง สนับสนุนโดยจันหอมฟู้ดเฟรชสเปรย์อย่าให้กลิ่นกวนทีนคุณ อันนี้ ฉันไม่ได้พูดนะเจ๊ ยายฝนพูดเองอ่ะเจ๊อ่านเลยค่ะ
คน เขาบอกว่าฉันเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องไร้สาระมาก
จริงหรือไม่
จริง งานไหนได้เงินจะทำประมาณหนึ่งที่ไม่ได้เงิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปเลย
เละเทะ
เละเทะสองชั่วโมงอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้ไหมตั้งแต่คบฝน
ค่ะ
<laughs>
คนแบบนี้ยังได้ดีเลยทำไมเราจะเป็นแบบเขาไม่ได้ถูกป่ะ
เราต้องได้ดีกว่ามัน
เราก็ต้องได้ดีไม่ได้ต้องมีสาระเสมอไปคิดไม่ถึง
รถสีชมพูของเจเนี่ยยายฝนดีไซน์ให้ซึ่งนั่งและคัน่มาก
ใช แล้วขนแบบนั้นอะมีแค่แบบเดียวเลย
กากเพชรติดตัว
ใช่เฉพาะป้าตือเขาจะไปเป็นเทปแรกๆ
อินฟูวัยเกษียณค่ะ โย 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 โยถือว่า
เป็นไอเดียของคุณฝนเลย
ชาวเน็ตเขาก็อยากจะถามอีกว่าฝนเนี่ยเวลาถ่ายรายการให้เธอเนี่ยคิดค่าตัวไม่แพงแต่คิดค่าพ็อปแพงมาก
ไม่แพง ค่าพ็อปเนี่ยนาง
เท่าไหร่พูดสิ ว้ายแกคิดค่าพ็อปตอนละสี่แสนตอนละสี่แสน
มันเป็นคนเลว คนก็จะถามว่าเคยตีกับฝนบ้างปะ
อืม
ตีกันไปกี่รอบ
แล้วเธอตอบว่า
บอกเลยนะไม่มีสักรอบที่ตีกันเลย
ชาวเน็ตบอกว่ายายฝนเนี่ยแอบหลงรักเธอชอบผู้หญิงขาว
เขารักกับยายนิวค่ะเขารักกับยายนิวค่ะ เขาแอบกินกันค่ะใครไม่เห็นฉันเห็นค่ะ
สมัยก่อนนี่ฉันเห็นเธอเป็นเด็กเรียบร้อยมาก
ก็เป็นดาราในสังกัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมามันผ่านการคัดกรองตอนนั้นเรายังเด็กด้วยเราก็ยังไม่กล้าที่จะปากดีอ่ะพูดตรงพอเราออกมาเราก็ได้เป็นตัวเองมากขึ้นกำหนดทิศทางของเราเองเราก็เลยเออเลือกที่จะเป็นตัวเองดีกว่า
ชาวเน็ตเขาพูดมาเหมือนกันว่าพระเอก
อีกแล้ว
พระเอกช่องหลายสีเนี่ยมาตามจีบเธอเยอะมาก
ไม่นะส่วนใหญ่ก็จะรู้จัก
อย่ามาสายตาเธอลอกแรกนะ
เคยเป็นแฟนกับพระเอกในละครไหมก็เคยเราไม่ได้เจอใครเลยยกเว้นมันยกเว้นมัน
ก็เอาคนนี้แหละวะ
ก็คือ ต้องเป็นเธอแล้วล่ะ
ชาวเน็ตเขาพูดมาอีก
อีกว่า
ว่าแฟนคนปัจจุบันนี้คือเขาแบบ จัดเต็ม
ไม่ขนาดนั้นคือถ้าสำหรับเกดก็เป็นความรักที่สบายๆเราไม่จำเป็นจะต้องคุยกันทั้งวันต้องคอยอัปเดตกันตลอดไม่มีการต้องมานั่งจู้จี้จุกจิกอะไรเงี้ย
เขาขี้หึงมา
ไม่เลยเขาน่าจะไม่เคยหึงเกดเลยสักครั้งหนึ่งอะ
จริงเหรอวะ
จริงๆ
หรอ
โอ้จนหนูบางทีแบบกูอาจจะไม่สวยก็ได้กูอาจจะไม่สวยก็ได้
เขาชอบเราตรงที่เราเป็นแบบว่าอย่างนี้ใช่ไหมแบบติ๊งต้องอย่างเงี้ย
เขาถามว่าเขาก็ชอบมันก็ชอบแหละเพราะเหมือนอยู่ด้วยกันก็จะมีเสียงหัวเราะมากกว่า
ชาวเน็ตเขาบอกมาได้รับของขวัญเป็นกระเป๋าแบบตุ้มเลย
อีกแล้ว ไม่จริง
ซื้อเอง
ใช่ชาวเน็ตคือมั่วมากแฟนฉันเนี่ยเขาเป็นคนไม่ชอบซื้อของแบรนด์เนม Memorable
ชาวเน็ตเต้าขึ้นมา
ใช่
และกระเป๋ากระเป๋าของที่ใช้ทุกวันนี้คือซื้อเองหรือเช่าหรือเช่า
ก็ซื้อเอง
ทำไมถึงรักกระต่ายมากอ่ะ
แฟนคนนี้เขาชอบกระต่าย
กระต่ายเขาตุย
กระต่ายเขาตุย
เห็นน้ำตาผู้ชายครั้งแรกจากกระต่าย
ทะเลาะกันแล้วเคยเห็นร้องไห้อะไรไม่เคยเห็นน้ำตานางเลยคบมาห้าปีไม่เคยร้องไห้กูเลยสักแอะ
แต่พอกระต่ายกระต่ายตุยปั๊บร้องไห้
สายน้ำเป็นสายน้ำเป็น
สายน้ำหมดเงินไปกับกล่องจุ่มจริง
จำไม่ได้แล้วว่าซื้อของแบรนด์เนมหรือซื้อกระเป๋าหรือซื้อเสื้อผ้าอะไรที่หนูอยากได้อะเมื่อไหร่ตั้งแต่ได้รู้จักกับกล่องจุ่มเมื่อห้าหกเดือนที่แล้ว
แต่ถ้าซื้อ กล่องจุ่มยังไงนะอีภัยพิบัติเนี่ย
สามเดือนแรกมันจะถอนตัวไม่ขึ้นเลย
ยังไงเล่าสิเพื่อน
เซตแรกก็คือลาบูบูนั่นแหละแจ
โดนไปทั้งหมดกี่บาท
ไม่ถ้วนเลยอะ
กว่าจะเจอ secret
จริงป้าทุกวันนี้ยังไม่ได้ secret ลาบูบูเลยเจ๊ก็มานั่งถามตัวเองเหมือนกันว่าทำไมกูเป็นบ้าได้ขนาดนี้
อ่า
เลยย้อนไปตอนเด็กพ่อแม่เนี่ยไม่ซื้อของเล่นให้เรา
อ้าวโทษพ่อแม่โทษพ่อแม่อีก
ใช่ ใช่ แล้วอะ
ห้าร้อยเกิน ฉันเห็นห้าร้อยเกิน
น่าจะ โอ้จริงๆหนูต้องกลับไปนับแล้วอะ
ชวนตัวเองไม่พอ
ชวนตัวเองก็พอ
ไปชวนยายกรีนมาอีก
ใหญ่กรีนกรีนไหน แกรนแกรน
ยายแกนไปหลงรักหมีเนย
สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me
พร่ำเพ้อพรรณนาใน Twitter
คือแบบว่าถึงขั้นออกมาปกป้องหมีเนย
ออกมา protect ว่านั่นไม่ใช่ลูกสาวนะคะไม่ใช่น้องหมีแค่หุ่นก็ไม่ใช่แล้วน้องความจริงแล้วน้องเป็นคนที่เรียบร้อยมากๆน้องไม่ชอบเดทอะไรกับผู้ชายน้องเป็นคนแบบห่วงตัวมากๆนางบอกว่าน้องหมีอ่ะทำให้นางใจฟูในวันที่นางรู้สึกแย่
ไปใหญ่ โลกของดารากับโลกอินฟูมันต่างกันไหมเอาความจริงอันนี้
หนูว่าไม่ต่างกันแล้วตอนนี้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือมันเป็นยุคที่คนเขาเสพความจริงแล้วอะ
ทำไม ไม่แล้วทุกวันนี้ที่เขามีอุ้ยพูดได้เหรอ เขาบอกว่าเนี่ยเจเกสอะก็แบบไม่มีละครเล่นเพราะว่าเจเกสอะเลือกบท
ใช่ก็จริง อันนี้จริงเลยเพราะไม่อยากเล่นอะไรที่แบบเดิมๆอ่ะ
เดี๋ยวโทษนะโทษนะโทษนะกูจะดึงดราม่ากูจะดึงดราม่า
การเล่นละครมันสละเวลาในชีวิตนะแล้วเราต้องเป็นตัวละครนั้นๆเราต้องตื่นตั้งแต่ตีห้า
ละครเรื่องไหนเธอเล่นแล้วเธอรู้สึกว่าแบบอือหืออันนั้นเธออินสุดเลยอะอะ
เรื่องล่าสุดเล่นเรื่องอะไรอะเรื่องล่าสุดเล่นเรื่องอะไรอะ
อะ อ่ะโอเคไม่มีแล้วจ้ะ
ล่าสุดเล่นละครเรื่องอะไรอะ
โอเค โอเคจ้ะคนเนี่ยเขาอยากให้เธอกลับไปเล่นละครอีกอะ
แหละ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เธออยากเล่นเป็นบทอะไรตอนนี้
บทอะไรที่เรายังไม่เคยเล่นเลย
เช่น
อยากเล่นละครตลกเป็นอะไรที่เราสามารถแบบเล่นได้สดๆแต่ไม่มีใครให้เล่นเลยเชื่อปะ
อ่ะผู้จัดเขาต้องการจะมาเล่นตลกแล้วจ้ะตอนเล่นละครเนี่ยเจออะไรจำไม่มีวันลืมเลย
อาจจะเป็นละครเรื่องแรกเพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องแรกชื่อดวงใจและสายน้ำเล่นเป็นนักว่ายน้ำมันว่ายน้ำตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นจนหลังอะลอกไหมเป็นเหมือน
ดวงใจและสายน้ำ
makeup transition ตอนนี้ที่กำลังฮิตอะทุกทรมานมากซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่เข้าใจการทำงานแล้วมันเป็นละครเรื่องแรก
จะเอาดีไหมทาง
เป็นดารามันไม่ได้สบายเลยนะ คุณเป็นคนเจอดิฉันและค้นพบดิฉันที่เซ็นทรัลพัทยาค่ะเธอเธอเป็นใครทำไมเธอมาทำอะไรที่นี่ฉันก็คุณลุงคนนี้เขาแบบ แต่ก็เขาดูท่าทางเขาก็ดูเป็นคนเก๋ๆดูเป็นคนแฟชั่นเป็นดาราหรือเปล่ามาทำอะไรที่นี่แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาว่ามาจัดงานเดินแบบที่นี่
หรอ อืม
เอาเบอร์มาเอาเบอร์มาแม่ก็ไม่อยู่กูให้ได้ปะวะเบอร์คนแปลกหน้าทรงก็ไม่ค่อยดีเราก็เอายังไงดีวะ
<laughs>
หลังจากนั้นคุณตือสมบัติสระก็ได้ส่งดิฉันเข้าสู่บริษัทตือจำกัดแล้วก็เข้าไปในแวดวงของการเดินแบบวิ่งมาแอล แล้วก็วิ่
ถูก วิ่งกลับไป
งกลับไปบางกอก
พารากอนกับเซ็นทรัลเวิลด์เขาจัดชนกันฉันก็ต้องวิ่งลอกสองที่
ฉันวอล อยู่อย่างเงี้ยทั้งวันประสบการณ์
เออฉันลืมไปแล้วเรื่องนี้เธอเธอเก่งมากเธอจำได้อะ
ขาขวิดอยู่เหมือนกัน
ชีวิตเนาะ
สุดๆแต่ก็ผ่านมาได้ น้องลูกตือ ยืนหนึ่ง ไปจินทอดต่อแล้วนะรู้ปะเนี่ยหลักๆคือไม่ได้มาถ่ายละการหลักๆคือจะไปกินจินทอดจะไปกินจินทอด
สนับสนุนโดยจันหอมฟู้ดเฟรชสเปรย์อย่าให้กลิ่นกวนทีนคุณ